จิตเดิมๆนะมันผ่องใสอยู่แล้วแต่เราไม่รู้เรื่องไปทำวุ่นขึ้นมาไปทำให้มันวุ่นขึ้นมาจี้ลงในจุดเดียวนะจุดรู้อย่าวุ่นไปตามความคิดอย่าวุ่นไปตามการสัมผัสถูกต้องช่างมันมันจะรับรู้รับเห็นมันจะรับทราบอะไรก็ช่างมันอย่าไปทำให้มันวุ่นอย่าไปปรุงต่อไปอย่าไปตามมันไปแค่ดูการเกิดดับของมันเฉยๆนะของจริงนะมันรู้เฉย รู้เฉยนะให้ที่มันวุ่นนั่นเพราะว่าเราไม่ทำหน้าที่ของเราดูเฉยๆฟังแต่ว่าดูแต่ตามืออย่าต้องดูแต่ตามืออย่าจับต้องสตินั้นเป็นผู้ดูอย่าไปจับต้องอย่าไปยึดมันประเดี๋ยวมันก็ผ่านไปไม่ว่าอะไรจะปรากฏขึ้นเดี๋ยวก็ผ่านไปก็เอาความทุกข์นั่นแหละมาสอนเราไอ้ความทุกข์เนี่ยมันสอนเราได้มากกว่าความสุข ความสุขความสะดวกสบายต่างๆเนี่ยมันทำให้เราติดมันทำให้เรายึดมันทำให้เราเพลินมันทำให้เราเพลินเพลินไปตามมันไอ้ความทุกข์ที่เคยยึดถือนะมันสอนเราได้ดีอะไรก็ตามแต่ที่เป็นทุกข์ขึ้นมาเนี่ยล้วนแล้วแต่จิตเข้าไปเกี่ยวข้องเนี่ยคือการทำการวุ่นขึ้นมาเราไม่อยู่เฉยๆชอบไปวุ่นขึ้นมามันก็เลยขุ่นขึ้นน้ำยิ่งนิ่งมันก็ยิ่งใสพอมันยิ่งใสแล้วมันก็เห็นตัวปลาจิตใจมันนิ่งมันก็ยังเห็นอำนาจกิเลสมันเกิดขึ้นจากอะไรทั้งหมดทั้งมวลมันอยู่ที่จิตของเรานั่นแหละเพราะว่าตัวจิตเนี่ยมันเป็นอิสระมันผ่องใสมันว่าง มันเฉย นี่แต่ว่าตัวจิตมันไม่รู้ความจริงมันไม่รู้หน้าที่ของมันมันไม่รู้จักตัวมัน มันจึงไปวุ่นขึ้นไปวุ่นเข้ากับเงาของสังขาร อารมณ์ความรู้สึกความคิดต่างๆนานานะมันคือสังขารพอตามไปแล้วนะหรือยึดถือเข้าไปแล้วนะ จิตของเราก็จึงขุ่นมัวเนื่องว่าธรรมชาติของจิตผ่องใสอยู่แล้วเป็นประวัติสอนอยู่แล้วแต่ที่วัดเศร้าหมองมืดครึ้มมันเพราะกิเลสมันจรเข้ามามันก็คือไอ้ตัวกิเลสวานในจิตนั่นนะเพราะนี่ทำหน้าที่เดียวไม่ว่าอะไรจะปรากฏขึ้นไม่ยุ่งเลยมันจะคิดมันจะนึกมันจะรู้สึกอะไรขึ้นมาว่าเป็นเรื่องของจิตไม่เอาอยู่ก็รู้ รู้ปุ๊บดับปั๊บรู้สึกตัวปุ๊บดับปั๊บดับปั๊บดับปั๊บเดี๋ยวจะเราคิดถึงอดีตนะรู้สึกตัวปุ๊บดับปั๊บทันทีดับเพราะอะไรเพราะมันผ่านมาแล้วมันทำอะไรไม่ได้เนี่ยอนาคตยังมาไม่ถึงรู้ตัวนะว่าโอ้ยมันให้มันถึงเวลาก่อนเถอะ จะไปคิดมากวุ่นวายก็ทำอะไรไม่ได้ดับพับทันทีเลย ปัจจุบันเองที่รู้สึกอยู่ตรงนั้นนะไม่ยึดเลยเพราะมันเกิดดับเสมอนะอดีตก็ผ่านมาแล้วอนาคตก็ผ่านมาแล้วอนาคตก็ยังมาไม่ถึงปัจจุบันเองมันก็เกิดดับเสมอนะ มันก็เลยแต่รู้ทีนี้รู้นี่ก็เป็นเพียงแค่จิตเท่านั้นนะไม่ใช่เรามันเกิดมันดับมันเกิดมันดับไม่ตามหน้าที่มันอ๋อมันเป็นของมันอยู่อย่างนี้ ไอ้จิตใจเนี่ยมันทำหน้าที่อย่างนี้ไอ้จิตใจเนี่ยมันเป็นของมันอย่างนี้มันก็เหลือแต่สตินะพูดถึงรู้ถ้านี่ก็ไม่ยุ่งมันฝึกมันอย่างนี้เอาที่สามารถเท่าทันได้ไม่ทันไม่เป็นไรเอาตอนรู้ตัว เอาตอนที่ทันมันพอทันมาแล้วเท่านั้นนะ รู้ทันมันรู้ทันมันเอาความรู้ความศึกษาเราพิจารณานะ เมื่อขันธ์ห้าในอดีตคือเรื่องราวในอดีตที่คิดขึ้นนะมันดับลงไปแล้วขันธ์ห้าในอนาคตที่คิดขึ้นมันดับลงไปแล้วขันธ์ห้าในปัจจุบันนะมันก็ดับลงในขณะเดียวกัน อย่างนี้มันเหลือแต่อะไรเหลือแต่รู้เฉยรู้เฉยตัวนี้ก็ไม่ใช่ใครไม่ใช่สัตว์ตัวตนบุคคลที่ไหนตัวเราก็ไม่ใช่ของของเราก็ไม่ใช่ตัวเราก็ไม่ใช่ของของเราก็ไม่ใช่นะมันเป็นแค่จิตเท่านั้นเหตุฉะนั้นของเดิมนะมันผ่องใสอยู่แล้ว <coughs> มันว่างอยู่แล้วมันเฉยอยู่แล้ว ของเดิมนะ ความโง่ของจิตเนี่ยไปสร้างความวุ่นวายขึ้นมามันก็เลยไม่นิ่งเพราะมันไปตามกระแสการสัมผัสถูกต้องเหตุนั้นลงไปในนาทีเดียวเลยระลึกรู้รู้ปุ๊บดับปั๊บรู้ปุ๊บดับปั๊บพับพับพับทันทีเลยทุกความรู้สึกทำให้มันทีเข้าทีเข้าทีเข้าสุดท้ายมาแล้ว มันก็เหลือแต่รู้ตัวเดียวมันไม่เป็นอะไรไหมโอ้มันแท้มันไม่เป็นอะไรเลยเนี่ย มันเป็นสักแต่ว่าจิตเฉยๆตัวเราของเรานะสมมติขึ้นมาเท่านั้นก็จิตมันไม่รู้อย่างนี้มันจึงสมมติขึ้นมาพอมารู้แล้วมันจะเป็นแค่จิตนะมันจะไปสมมติอะไรขึ้นมาได้อีกนะจิตมันก็เป็นอิสระสงบจากความยึดมั่นถือมั่นว่างจากความยึดมั่นถือมั่นว่างจากตัวตนบุคคลมีแต่ธาตุมีแต่ธาตุรู้กับธาตุไม่รู้เนี่ยเผื่อมันฉลาดอย่างนี้เห็นนั้นนะเห็นนั้นหน้าที่เดียวเราก็คือเอาเดี๋ยวนี้คิดอะไรขึ้นมาเดี๋ยวนี้ตัดป๊อกทันทีเลยอดีตมันก็ทำอะไรไม่ได้มันตัดได้ง่ายเพราะทำความรู้มันเป็นอดีตมันผ่านมาแล้วทำอะไรไม่ได้มันคิดอนาคตเกินมามันยังมาไม่ถึงปัดออกเลยทำอะไรไม่ก่อนไม่ได้ปัจจุบันเองเกิดดับเสมอเนี่ยเกิดดับเกิดดับอยู่เสมอเลยอ๋อนี่แล้วนี่เราปัดออกเรื่อยปัดออกเรื่อยทุกความรู้สึกทุกความคิดนะปัดออกพับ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 ให้ไวกว่าเก่าเนี่ยพอมันทำหน้าที่อย่างนี้เดี๋ยวนะมันหลุดหมดทุกอย่างนะทีนี้ไม่เหลือแต่จิตตัวเดียวนะมันสักแต่ว่ารู้ไม่มีเราเราพรมัน